สวัสดีครับ วันนี้เพื่อนสมาชิกสอบถามว่าวิธีจะเรียงพิมพ์นะครับ คือจะเรียงให้ ให้ส่งเข้าเครื่องพิมพ์แบบจำนวนเยอะๆแล้วเราต้องการเรียงให้เขาติดติดกันนะครับ อย่างเช่นสติกเกอร์ที่ผมออกแบบเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราจะตัดสติกเกอร์สีดำนะครับ เราก็หยิบตัวสีดำออกมา จากนั้นเราก็ ตั้งคัดตั้งขนาดกระดาษให้ตามที่เครื่องสติกเกอร์กำหนดนะครับ หน้ากว้างและความยาวนะครับ จากนั้นเราก็มาปรับตรงนี้ให้เป็น เก้าสิบ องศานะครับ เพื่อจะวางขอบไปที่มุมกระดาษ จากนั้นเราก็เปิดคำสั่ง Arrange Transform นะครับ แล้วก็ Position เราเลือกเป็น Position นะครับ หน่วยของ Position พอเราจับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำลายที่จะตัดสติกเกอร์ เราจับขึ้นมาปุ๊บ มันจะมีแจ้งตัว ว่าขนาดด้านด้านแนวแนวนอนเนี่ยเขาจะ กว้าง เจ็ดสิบมิลนะครับ เราก็เผื่อเข้าไปนิดนึงนะครับ โดยการเดี๋ยวตรงนี้เราเป็น นี่เป็นแนวตั้งนะนี่เป็นแนวนอน แนวแนวนอนเรา เผื่อให้เขาอีกสักสอง สองมิลนะครับเขาเป็นสัก เจ็ดสิบ สองก็ได้นะครับ เจ็ดสิบสองจากเจ็ดสิบเป็นตัวแบบใหญ่เจ็ดสิบเราเพิ่มเจ็ดสิบสอง กด apply to duplicate งานก็จะเรียงกันนะครับ ห่างกันนิดหนึ่งสองมิล แล้วเราก็จับทั้งหมดนะครับ จับทั้งหมดไว้ จากนั้นเราก็มาดูความกว้าง ของมันนะครับห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ ตรงนี้เราปรับเป็นศูนย์ตรงนี้เราปรับเป็นลบนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ เอาสักหนึ่งร้อยหกสิบดีกว่า เพื่อจะให้มันห่างประมาณสามมิลนะครับ แล้วเราก็กด apply to duplicate เราก็สามารถสั่งพิมพ์ลายนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็มามาดูตัว T นะครับ เราจับตัว T มาพิมพ์พิมพ์สติกเกอร์สีเหลืองใช่ไหมครับ พิมพ์สติกเกอร์สีเหลือง เราก็จับตัวนี้เราก็มองตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผม แก้ให้เป็นลบ ห้า ห้าสิบเจ็ดแล้วก็เพิ่มไปนิดนึง สักห้าสิบเก้า แล้วก็ apply เห็นไหมครับ มันจะพุ่งขึ้นมาข้างบน เราค่อย สาเหตุนี้ก็คือเราต้องทำ เครื่องหมายลบไว้ข้างหน้า เพราะอะไร นะครับ ที่เราต้องเพิ่มเครื่องหมาย ลบให้มันเข้ามาอยู่ในกระดาษก็คือตำแหน่งศูนย์เนี่ยลองมองดูนะครับตำแหน่งนี้ เราเราเลื่อนเลื่อนตำแหน่งศูนย์มาไว้ที่ขอบกระดาษก่อน เห็นไหมครับศูนย์แล้วก็ไล่มาตรงนี้ ส่วนตรงนี้มา ต้องเป็นลบนะครับมาถึงจะลงมาข้างล่าง แล้วกด apply to duplicate นะครับ จับตรงนี้แล้วเราก็ มาตรวจดูฝั่ง แนวนอนนะครับ สี่สิบสองเราอาจจะเพิ่มไปให้เขาสัก สี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ เราก็จะเพิ่มเพิ่มจำนวน ถ้าถ้าสิบตัวหรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่ทำไป ลักษณะนี้ครับ แต่จริงๆถ้าถ้าเราไม่ใช้แบบแบบตัวนี้ก็ใช้ ใช้มือก็ได้นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องเปิด กรอบ transform ก็ได้นะครับ เราจับขึ้นมานะครับ คือฝึกให้ฝึกให้ชำนาญเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำงานได้ได้รวดเร็วกว่าครับ เราจับแล้วลากนะครับ เรากด Ctrl ไว้นะครับ มันเขาจะรักษาระดับให้เรา ถ้าเราคลิกขวาบวกนะครับ เดี๋ยวใหม่นะครับ เราปิด snap ก่อนเพื่อจะคุมคุมได้ดี นะครับ เลื่อนมาคลิกขวาบวก ตามด้วย Ctrl D นะครับ แล้วก็ เลื่อนลง คลิกขวาบวก ตามด้วย Ctrl D นะครับ แค่นี้เราก็จะได้ งานแบบรวดเร็วไม่ต้องมารอนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูตัวอย่างตัวสีน้ำเงิน คลิกขวา บวกเห็นไหมครับ มันจะซ้อน ซ้อนเข้าไปด้วยทำให้เราประหยัดสติกเกอร์เข้าไปอีก ตามด้วย Ctrl D นะครับ ตามด้วย Ctrl D แค่นี้เราก็จะได้สติกเกอร์กรอบ ที่นำไปตัดนะครับ ถ้าเราหัดหัดลากให้ให้เชี่ยวเชี่ยวชาญนะครับเราก็ ทำให้เราล่นระยะเวลาไม่ต้องมากรอกตัวเลขให้เสียเวลา นะครับสามตัวอยู่นะครับ แล้วก็ลาก Ctrl Ctrl มันจะดึงรักษาระดับให้ตรง แล้วก็ลาก Ctrl นะครับ คลิกขวาบวก แค่นี้ครับ ลองทำกันดูครับ